ว้าว แล้วก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับทุกคนครับผมหลังจากที่ผมไป ได้เห็ดมานะครับที่ไปเดินป่ามานะครับไปเที่ยวป่ามาก็ได้เห็ดนะครับทุกคนนะฮะนี่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะเอามาล้างนะทุกคนนะฮะแล้วก็ผมจะเอามา ทำเป็นแอ๊บเอามาทำเป็นแอ๊บคือเอามาห่อด้วยใบตองนี้นะฮะแล้วก็เอามาเผานะครับทุกคนนะฮะเอามาย่างนะครับผมประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ อันนี้คล้ายๆเป็นน่าจะเป็นเห็ดหล่มนะครับเมื่อกี้ถามแม่นะครับ กลิ่นหอมมากเลยทุกคนนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะเอามาล้างแล้วก็จะมาเด็ดเป็นซี่ๆเล็กๆนะครับผมแล้วก็ จะเอามาย่างนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าจะห่อด้วยตรงนี้ก่อนแล้วก็เราจะใส่เครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวเครื่องปรุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมขอไปล้างก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนนะฮะนี่นะฮะ อันดับแรกนะผมจะใช้ใบ นี่นะครับคล้ายๆใบตองตรงนี้นะครับผมเอามาล้างก่อนนะครับทุกคนนะครับเพื่อผมจะเอามาห่อนะครับห่อเห็ดนะครับผมนะครับ ห่อเห็ดนะครับแล้วก็เอาไป เผานะครับ ว่าเอาไปย่างนะครับผมทุกคนนะ จะได้มีกลิ่นหอมนะครับล้างทำความสะอาดก่อนนะครับทุกคนนะฮะ เราน่าจะใช้แค่2ใบนะครับแต่ว่าล้างเผื่อไว้1ใบนะครับทุกคนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาเห็ดมาล้างครับทุกคนนะฮะ เห็ดที่เราได้นะครับผม นี่นะครับ เราได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าก็กินได้นะครับผม นี่ครับ คือรากจะยาวมากเลยนะครับนี่นะครับ รากยาวนะครับ ก็ล้างหลายๆต้องล้างหลายๆรอบนะครับ เนี่ย ทุกคนครับเรามาล้างเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ครับผม เห็ดของเรานะฮะทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามา ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผมจะเอามา ห่อนะครับแล้วก็เอามาย่างนะทุกคนนะฮะ ทุกคนครับผมก็หลังจากที่ผมล้างนี้เสร็จนะฮะ ผมก็มาเตรียมเครื่องปรุงนะครับทุกคนนะฮะนะครับ มีแมวด้วยนะครับผม ไม่ อันดับแรกก็ กระเทียมนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะ ผม กระเทียม ก็จะใช้เครื่องปรุงเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าเห็ดนั้นจะคล้ายๆเนื้อนะครับทุกคนนะฮะ สรรพคุณก็คล้ายๆเนื้อนะครับผม ก็เครื่องปรุงก็ ผมจะใส่คล้ายๆเนื้อเลยนะครับผม ก็อาจจะไม่ เป๊ะๆนะครับแต่ว่า ผมจะเน้นที่คุณค่านะครับผม นะครับสรรพคุณนะครับ จะเน้นที่ สรรพคุณมากกว่านะครับผมว่า เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับจาก สิ่งที่เราจะกินนะครับทุกคน นี่กระเทียมครับผม ครับทุกคนแล้วทุกคนครับผมจะเตรียมอันนี้นะฮะ ที่เราจะ มา ย่างกันนะครับผมนี่นะ เราจะใช้ด้านหลังนี่นะฮะมันจะมีสองหน้าใช่ไหมเราใช้ด้านนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ เอามาประกบกันนะครับผมนะสองชั้นนะครับจะได้หนาๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ ใส่ไปเลยครับ กระเทียมนะฮะ ต่อไปก็เป็นพริกนะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับพริกนี่แล้วแต่เลยนะทุกคนนะจะต้องการเผ็ดมากแค่ไหนครับ ถ้าคนกินเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะฮะ ถ้ากินไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมนะฮะนี่ครับผม แล้วก็มาทุบเหมือนเดิมครับผม นี่นะ แล้วผมอยากจะทำให้มันครบรสเลยนะครับทุกคน นะฮะ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับนี่ครับทุกคนนะฮะนี่จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับผมใบผักชีฝรั่งนะครับ นี่ เราใส่ไปเลยครับผมจะได้เข้มข้นนะฮะ ผักชีฝรั่งครับผม นะครับ ต่อด้วยอันนี้ครับทุกคนครับผมนี่คือใบชูนะฮะปกติเราจะใช้รากมันนะครับรากนะฮะ แต่เราไม่มีรากก็ใช้ใบได้นะฮะใบชูนะครับรากชูนะฮะทุกคนนะ ก็ ที่นี่ก็ใช้กันเยอะนะครับผมรากชูนะฮะจะ ใส่น้ำพริกก็ได้นะครับกลิ่นหอมนะครับจะคล้ายๆกับต้นที่เขาใส่ผัดไทยนะครับผม นี่นะครับ ใส่ไปเลยครับผม นะฮะ นี่เป็นใบสาระแหน่ครับทุกคน นี่ครับ ให้กลิ่นมันหอมนะครับผมนะฮะ แล้วก็ นี่ครับผม อันนี้จะเป็น ใบกระเพรานะครับผม ใส่ทุกอย่างที่มีครับ กลิ่นจะได้หอมครับคนกลิ่นได้หอมแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับ นี่นะครับผม ใส่เล็กน้อย แล้วก็ ใส่ไปเลยครับทุกคนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็นำเห็ดนะครับที่มาล้างเสร็จแล้วนะครับก็ฉีกเป็น เส้นเป็นเส้นนะครับฝอยๆนะครับผม นี่นะครับเราฉีกนะฮะ ก็ สะอาดนะครับทุกคนนะครับมือผมล้างเลยนะผม นี่นะครับ ฉีกแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหสวยมากเลยนะเห็นไหมครับ ว้าว นี่นะครับ ที่ฉีกแบบนี้ก็จะได้กินง่ายๆนะครับทุกคนนะฮะ จะได้พอดีคำนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับทุกคนนะหลังจากใส่เครื่อง ปรุงไปแล้วนะครับผมใส่เครื่องไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ปรุงกันเลยนะฮะ เราใส่เกลือครับผม นี่นะครับเกลือนะครับผมนะฮะ ใส่ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ ซอสหอยนางรมนะทุกคน พริกไทยนะครับ น้ำปลาเล็กน้อย เราจะใส่ผงนัวเล็กน้อยนะครับทุกคนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ ที่จริงเราจะใช้มือคลุกก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่า มันมีพริกนะครับเดี๋ยวทำให้มือร้อนนะครับผม มือแสบนะครับ เราใช้ถุง คนเอาดีกว่าครับทุกคน นะฮะ กลิ่นแบบกลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน นี่ขนาดยังไม่สุกนะฮะ ทุกคนครับผมนี่เรียบร้อยครับผมนี่นะฮะ ก็ตอนนี้ผมจะมาห่อนะฮะห่อแล้วก็ผมจะเอาไปย่างนะครับ แล้วก็ห่อแบบนี้นะครับง่ายๆนะทุกคน เราจะทำเหมือนเอฟก็ได้นะครับแต่ผมจะทางบ้านนะฮะ ฝั่งนี้เขาจะห่อกันแบบนี้นะฮะห่อกันกลมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ สองชั้นทุกคน นะครับแล้วก็ นี่เราก็เอามามัดแบบนี้นะฮะ โอ้โหมันจะมีน้ำออกมาเล็กน้อยนะทุกคน แป๊บหนึ่งครับผม นี่มันต้องห่อแบบนี้ครับเมื่อกี้ผิด วิธีนิดหน่อยนะครับ คนครับนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ แอป ผมตั้งชื่อว่าเป็นแอปแล้วกันนะครับแอป เห็ดนะครับผมเห็ดป่านะครับเห็ดลมนะครับที่เราไปหากันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปย่างนะครับทุกคนฮะ ทุกคนครับผมหลังจากที่ห่อเสร็จแล้วครับผมจะเอามาเผานะฮะเอามา กริลเอามาย่างนะครับผมย่างไฟนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับว่าย่างแต่ว่าคือเราจะเอาไปเผาเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ไหม้มันดิบนะครับผมนะฮะ มันก็จะไม่ไหม้เราก็ใส่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะฮะเห็นไหมครับ เราก็ ก่อไฟไว้ข้างๆนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็เราก็เอามาเผาตรงนี้เลยนะครับนี่ครับเราก็เคลียร์ ถ่านนะครับทุกคนนี่นะ ถ่านไว้ตรงนี้เราก็ ไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จุดไฟข้างๆตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ง่ายๆครับผมอันนี้เป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านนะครับผม นี่ครับทุกคนนะครับผมง่ายไหมครับง่ายๆนะครับผม ตอนนี้ก็เราจะรอกันนะครับผมเราก็เผาจนกว่า มันจะสุกนะครับน่าจะใช้เวลาเราไม่รีบนะคือค่อยๆเผาไปแล้วเราก็ทำกับข้าวอย่างอื่นไปด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ แม่ผมครับทุกคนฮะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับผม ทำคล้ายๆเป็น ขนมนะครับ ขนมทางที่ ชาวปากากยอได้ทำกันนะครับเอาข้าวนึ่งมาห่อนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ เป็นขนมชนิดหนึ่งก็ไว้กินนะสามารถไว้ได้หลายวันนะครับเป็นข้าวข้างในจะเป็นข้าวนึ่งนะฮะก็อาจจะใส่ถั่วใส่อะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนนะฮะ ก็มากินกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะค่อยนำเสนออีกทีนึงนะครับทุกคนนะครับผมต้องไปหาประวัติก่อนนะครับว่าทำไมเขาต้องทำ แบบนี้นะครับเป็นของหวานชนิดหนึ่งนะครับของคนกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้เขาภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเมตอนะครับผมนะฮะ เดี๋ยววันหลังมาทำให้ดูนะครับทุกคนนะฮะครับตอนนี้ก็ รอเวลาครับผมทุกคนนะเราก็มารอเวลากันว่า นะครับ แอ๊บเห็ดของเรานะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ จะอร่อยแค่ไหน นะครับผม เดี๋ยวเรามาตามกันเลยครับทุกคนฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน่าประมาณสักชั่วโมงนะคือไม่ได้รีบค่อยๆย่างไปนะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับทุกคนนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ทุกคนครับผมก็ตอนนี้ก็ผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะครับก็ มืดแล้วครับตอนนี้นะฮะนี่ครับผม แอ๊บอะไรนะครับ แอ๊บเห็ดของเรานะครับทุกคนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับทุกคนนะฮะมาดูตรงนี้ครับผม นี่เลยนะครับ เป็นแอป เราจะมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับทุกคน นี่นะครับ อุ้ย กลิ่นหอมมาก ว้าว โอ้ย นี่ครับผม นี่ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหดู ผมจะใช้มือกินนะฮะ นี่ครับทุกคน ร้อนมากนี่ครับ อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับผม ทุกคนครับ กินกับข้าวพอดีเลยครับผมนะครับ อร่อยมากทุกคน นี่ผมทำครั้งแรกนะครับผมไม่คิดจะอร่อยขนาดนี้นะครับ ฟินสุดๆเดี๋ยวผมกินกับข้าวดีกว่านะครับผมครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอกิน แอ๊บเห็ดนี้ก่อนนะครับแล้วกับข้าวร้อนๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ